ตอนที่ 19 ความหวังที่ใกล้เข้ามา รุ่งอรุณอีกวันแสงอ่อนของพระอาทิตย์สาดผ่านซากตึกพังและต้นไม้สูงกลางป่ารกร้าง กลุ่มพระเอกนายเอกลินฟงเด็กหญิง และผู้รอดชีวิตอื่นๆ เดินทางต่อไปตามสัญญาณชีพของพรรคพวกที่ระบบผู้ปกครองตรวจพบ ท้องของนายเอกโตขึ้นชัดเจนความเปลี่ยนแปลงนี้ ทำให้เขาต้องเดินอย่างระมัดระวังมากขึ้น พระเอกคอยประคองเขาและคอยสอดส่องอันตรายรอบด้าน ระวังตรงนั้น พระเอกชี้ไปยังซากตึกใกล้ทางแยก นายเอกพยักหน้ามือวางแนบกับท้องอย่างหวงแหน เราต้องไปถึงพรรคพวกให้ได้เพื่ออนาคตของเราและลูก หลินฟงเดินอยู่ด้านข้างสังเกตทุกการเคลื่อนไหวเขาวางกับดักง่ายๆ และเตรียมความพร้อมให้กลุ่มเดินผ่านได้อย่างปลอดภัย ต้นไม้ที่เขียวชอุ่มการเผชิญหน้ากับฝูงซอมบี้ ขณะที่กลุ่มเดินผ่านทุ่งเล็กฝูงซอมบี้ระดับกลาง6ตัวปรากฏขึ้นกระทันหัน ซอมบี้หลินฟงตะโกน พระเอกก้าวออกไปนำหน้าดาบฟันลงอย่างแม่นยำ ด้านนายเอกคอยสนับสนุน และใช้ระบบรักษาอัตโนมัติ ช่วยสมาชิกที่ถูกข่วน ระบบ แผลรักษาเรียบร้อย พลังชีวิตเต็ม 100% เด็กหญิงซ่อนตัวหลังนายเอกด้วยสายตากลัวแต่ก็มีความเชื่อมั่น เพราะอยู่กับสองคนที่เขารู้ว่าไม่มีใครทำร้ายได้ หลังการต่อสู้กลุ่มถอนหายใจสะท้อนความเหนื่อยแต่พระเอกยังคงยืนอยู่ใกล้ๆนายเอกมือวางบนท้องเขาเบาๆ ทุกครั้งที่เจออันตรายฉันยิ่งรู้สึกว่าต้องปกป้องเธอและลูกของเรา พระเอกกระซิบ นายเอกยิ้มอ่อนๆ ฉันก็เหมือนกันฉันไม่กลัวอะไรถ้ามีพระเอกอยู่เคียงข้าง เปลวไฟความใกล้ชิดกลางป่า กลางคืนกลุ่มตั้งค่ายพักในป่ารกร้าง พระเอกนั่งลงข้างนายเอกจับมือแน่นมืออีกข้างวางบนท้อง ลูกของเรากำลังเติบโตขึ้นทุกวัน และฉันจะปกป้องทั้งสองคน พระเอกพูดเสียงทุ้ม นายเอกโน้มหน้าลงใกล้พระเอกแล้วยิ้ม ฉันดีใจที่มีพระเอกอยู่เคียงข้างและลูกของเราจะมีคนปกป้อง หลินฟงยืนอยู่ด้านหลังมองสองคนแล้ว ถอนหายใจหนัก บางทีโลกนี้อาจไม่เลวร้ายทั้งหมด ยังมีสิ่งสวยงามให้ปกป้องอยู่จริงๆ เด็กหญิงมองภาพนั้นด้วยสายตาเข้าใจแม้เด็กจะไม่เข้าใจความซับซ้อนแต่สัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความมั่นคง ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงสัญญาณของพรรคพวกใกล้เข้ามา ระหว่างพักกลิ่นป่าผสมกับเสียงซอมบี้ไกลๆระบบผู้ปกครองดังขึ้น ระบบผู้ปกครอง ตรวจพบสัญญาณชีพเพิ่มเติม2จุด ระยะทาง 4 กิโลเมตร แนะนำให้เดินทางต่อ นายเอกยิ้มบางๆ พรรคพวกใกล้ขึ้นเรื่อยๆอีกไม่กี่วันเราจะได้เจอพวกเขาแล้ว พระเอกจับมือและสัมผัสท้องของนายเอกแน่น ไม่ว่าเส้นทางจะยากแค่ไหนเราจะไปด้วยกัน และไม่มีใครพรากเราออกจากกันได้ เสียงลมพัดผ่านป่ากับเสียงซอมบี้อยู่ไกลๆแต่ความมุ่งมั่นและความรักของสองหัวใจทำให้คืนนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวังใหม่ จบตอนที่ 19 ตอนที่ 20 ชีวิตใหม่และสายใยรัก รุ่งอรุณวันใหม่แสงแรกของพระอาทิตย์สาดส่องผ่านหน้าต่างบ้านไม้ที่พระเอกและนายเอกหามาได้ความสงบใจกลางโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้ทำให้ทั้งสองรู้สึกอบอุ่น ท้องของนายเอกโตขึ้นอย่างชัดเจนความเจ็บปวดเล็กๆเป็นสัญญาณว่านาทีสำคัญใกล้เข้ามาพระเอก นั่งข้างเขาจับมือแน่นไม่ปล่อยแม้เสี้ยววินาที ไม่ต้องกลัวนักฉันอยู่ตรงนี้แล้ว พระเอกพูดเสียงทุ้มมืออีกข้างลูบท้องนายเอกเบาๆนายเอกสูดลมหายใจลึกฉันรู้ฉันก็พร้อม เด็กหญิงและหลินฟงยืนอยู่ด้านข้างทั้งสองเตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินและคอยสอดส่องรอบบ้านเพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรปลอดภัย ดาวส่องประกายการคลอดลูก เวลาไม่นานนักแรงเบ่งของนายเอกเริ่มชัดเจนพระเอกประคองเขาอย่างมั่นใจจับมือแน่นและกระซิบบอกกำลังใจ ลูกของเรากำลังมาแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกัน นายเอกกัดริมฝีปากยิ้มสั่นๆแม้เจ็บปวดแต่ความรักและความมั่นใจจากพระเอกทำให้เขาเข้มแข็ง หลินฟงและเด็กหญิงคอยช่วยตามคำแนะนำจากระบบของนายเอกระบบรักษาแผลทำงานอัตโนมัติทำให้การคลอดปลอดภัยและลดความเสี่ยงสูงสุด ระบบ การคลอดสำเร็จนายเอกและลูกปลอดภัยสุขภาพเต็ม 100% เสียงร้องทารกดังขึ้นครั้งแรกทำให้ห้องเต็มไปด้วยความสุขและน้ำตาแห่งความยินดี หัวใจส่องประกายความอบอุ่นและความสวีท พระเอกอุ้มลูกในอ้อมแขนดวงตาแดงก่ำด้วยความตื้นตันนายเอกซบไหล่พระเอกพลางลูบหลังเบาๆลูกของเราสุดยอดไปเลยพระเอกกระซิบบนหัวนายเอก นายเอกหัวเราะเบาๆใช่และเราจะปกป้องเขาเหมือนที่พระเอกปกป้องฉัน พระเอกโน้มตัวลงประกบจูบเบาๆที่ริมฝีปากนายเอกก่อนซบหน้ากับแก้มของเขาอย่างเต็มไปด้วยความรัก ไม่มีอะไรจะพรากเราออกจากกันได้ไม่ว่าจะซอมบี้อันตรายหรือโลกที่พังพินาศพระเอกกระซิบ เด็กหญิงยืนมองภาพนั้นด้วยสายตาเข้าใจแม้จะเด็กแต่สัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นและความมั่นคง หลินฟงถอนหายใจหนักเขาเห็นสายใยรักของสองหัวใจและชีวิตใหม่ที่เกิดขึ้น บางทีโลกนี้อาจเต็มไปด้วยความตายแต่ก็ยังมีความหวังให้ต่อสู้และปกป้องอยู่จริงๆสมุนไพรชีวิตหลังการคลอด หลังการคลอดทั้งสามคนและเด็กหญิงเริ่มปรับตัวในบ้านใหม่พระเอกคอยดูแลทั้งนายเอกและลูกอย่างใกล้ชิด นายเอกรู้สึกอบอุ่นที่สุดในชีวิตเขาสัมผัสถึงชีวิตใหม่ความรักที่มั่นคงและความหวังที่เกิดขึ้นแม้ในโลกซอมบี้ พระเอกจับมือเขาแน่นอีกครั้งไม่ว่าอะไรจะเกิดเราจะอยู่ด้วยกันและครอบครัวของเราจะปลอดภัย เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างบ้านพื้นที่รกร้างรอบๆอาจเต็มไปด้วยอันตรายแต่ข้างในบ้านนี้คือความรักความอบอุ่นและชีวิตใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น จบตอนที่ 20